คราวนี้มาดูนะคะการ take action ของอีกคนหนึ่งเมื่อวานที่ได้รับเสียงได้รับคำชมนะคะจากประชาชนที่รับชมการถ่ายทอดสด
อืม
เพราะว่ามีการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนนะไม่แคร์ทั้งสื่อแล้วก็ไม่แคร์ทั้งพรรคร่วมรัฐบาลด้วย แต่ว่าแคร์เรื่องของความถูกต้องนะคะนั่นก็คือนายชาดาไทยเศรษฐ์ค่ะ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เล่นละครตบตาประชาชนนะคะหลังจากที่เจ้าตัวก็ walk out เมื่อวานตามที่เราเห็น โดยไม่ร่วมโหวตร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระ 3 ค่ะ เรื่องนี้นายชาดาไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานีนะคะแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่ได้เล่นละครตบตาประชาชนนะคะเพราะว่าไม่จำเป็นต้องแคร์ใคร แล้วก็ไม่ต้องการรักษาอำนาจให้ใครด้วย หลังจากที่ walk out ออกจากห้องประชุมสภา ไม่ร่วมลงมติรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระ 3 นะคะเมื่อวานนี้โดยขอให้ดูเจตนาของพรรคตั้งแต่ต้นนะคะและส่วนตัวเนี่ยยืนยันว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องได้รับการแก้ไข ซึ่งตนเนี่ยไม่สนนะคะว่าสวจะเลือกใครเป็นนายก
อืม
สนแค่ว่าในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีหลายเรื่องที่มีปัญหาอย่างเช่น เรื่องการกระจายอำนาจลงท้องถิ่นเป็นต้นนะคะทั้งนี้การเสนอยติด่วนของพรรคพลังประชารัฐ โดยนายไพบูลย์นิติตะวันเมื่อวานนี้ไม่มีใครรู้มาก่อนนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าเป็นการเสนอกลางอากาศโดยอาศัยเสียงข้างมาก คือน่าเกลียดนะหลายคนบอกว่ามันน่าเกลียดจริงๆที่ฉวยโอกาสแบบนี้
ค่ะ อืม
เป็นการโหวตแล้วก็บีบให้ยติก่อนหน้านี้ที่หารือกันนานกว่า 9 ชั่วโมงเนี่ยต้องตกไปนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยมองว่าการใช้เกมแบบนี้โหคุณชฎาเมื่อวานหัวเสียมากนะคุณชฎาบอกว่ามันไม่ถูกต้อง
อืม
ส่วนการทบทวนบทบาทการทำงานในฐานะพรรคร่วมเนี่ยนะคะก็บอกว่าเรื่องรัฐบาลเป็นเรื่องของพรรคภูมิใจไทยไม่เกี่ยวกับตนมันคนละเรื่องกันส่วนความกังวลนะคะว่าจะกระทบต่อการทำงานของนางมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือไม่นั้น คุณชฎาก็บอกไม่เกี่ยวกันทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ระบบการทำงานค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีกระแสตอบเหมือนตีกลับมาที่เราเหมือนกันว่าจะเป็นการเหมือนเล่นละครแล้วก็ไม่ยอมไปร่วมโหวตอะค่ะ
ฮะก็เขาเล่นละครอยู่แล้วผมไม่เล่นละครเข้าใจไหมฮะ ดูเจตนารมณ์มาตั้งแต่ปีที่แล้วเริ่มก่อตั้งขึ้นมาการยื่นตีความศาลรัฐธรรมนูญการทำทุกอย่างนะครับ ภูมิใจไทยยืนหยัดชัดเจนแล้วผมโดยเฉพาะตัวผมเองผมยืนว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องแก้ผมพูดย้ำอยู่เสมอว่า วันนี้ผมไม่สนหรอกผมไม่สนหรอกว่าสวจะเลือกใครเป็นนายกนะครับสวจะเลือกนายกได้หรือไม่ได้ผมไม่สนแต่ผมสนว่าในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีอีกหลายเรื่องเรื่องของท้องถิ่น
อย่างเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่พลังประชารัฐเสนอยติขึ้นมานี่ภูมิใจไทยได้รู้เรื่อง
อ๋อเขาเสนอมากลางอากาศเฉยๆเพราะที่แรกมันมี3 ยติที่ประธานจะให้ลงซึ่ง3 ยติเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับแต่อยู่ดีๆก็มาใช้เสียงข้างมากโดยคุยกันมา9 ชั่วโมง นะครับแล้วก็มาใช้เกมนี้มันไม่ถูกต้อง
ประเด็นที่เกิดขึ้นก็มีคำถามตามมาเหมือนกันนะคะวันนี้ทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนกันแล้วก็ช่วงบ่ายๆก็เลยมีการออกแถลงการณ์นะคะของพรรคภูมิใจไทยออกมาด้วยกับประเด็นนี้ โดยบอกว่านายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะมีแถลงการออกมากับกรณีที่รัฐสภาลงมติร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนื้อหาก็คือพรรคภูมิใจไทยนะคะแสดงความเสียใจต่อกรณีที่รัฐสภาได้ลงมติไม่เห็นชอบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ3เป็นผลให้ร่างรัฐธรรมนูญที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภามาแล้ว2วาระต้องตกไปและไม่สามารถนำกลับมาพิจารณาได้อีกถือเป็นการทำลายความหวังความตั้งใจของประชาชนและสมาชิกรัฐสภาทุกคนที่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญและได้ร่วมกันยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมีที่มาจากประชาชนมายกร่างรัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนโดยแท้จริงแถลงการเนี่ยค่อนข้างยาวนะคะคุณผู้ชมแต่เนื้อหาใจความอีกตอนหนึ่งเขาก็บอกว่า จากข้อมูลเนี่ยนะคะที่ได้รับในเบื้องต้นก่อนเปิดประชุมรัฐสภาแถลงการระบุว่าพอจะประเมินได้ว่าหากมีการลงมติวาระ3ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมที่ผ่านมา2วาระต้องตกแน่พรรคภูมิใจไทยจึงเลือกแนวทางที่จะรักษาร่างรัฐธรรมนูญไว้ก่อนด้วยการชะลอเวลาแล้วไปสอบถามศาลรัฐธรรมนูญเพราะหาแนวทางที่จะเดินหน้าต่อไปไม่ให้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยตกแต่เราทำไม่สำเร็จและสุดท้ายก็มีการลงมติวาระ3ซึ่งผลก็เป็นไปตามที่ประเมินไว้คือร่างรัฐธรรมนูญที่ทำกันไว้ตกและนำกลับมาพิจารณาไม่ได้การไม่ลงมติคือการแสดงออกให้เห็นว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ขอร่วมกระทำการที่เรียกได้ว่าไม่จริงใจต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ยังมีบางช่วงบางตอนค่ะที่ระบุว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยอมรับในคำวิพากษ์วิจารณ์ทุกประการนะคะเพราะเราพลาดจริงๆที่ตามเกมการเมืองของผู้ที่จ้องล้มล้างสถาบันจ้อง ล้มกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ทันเนื่องจากเราคิดไม่ถึงว่าจะมีการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงกันตลอดทั้งวันเป็นการเล่นเกมที่จะเอาชนะกันโดยไม่สนใจความรู้สึกของประชาชนที่จับตาดูการประชุมรัฐสภาและเฝ้ารอการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งพรรคภูมิใจไทยต้องขอโทษที่ไม่สามารถรักษาร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญไว้ได้นะคะแล้วก็แถลงการฉบับนี้ลงนามโดยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะ
อืม ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยภาพบรรยากาศต่างๆที่เกิดขึ้นในรัฐสภาเนี่ยคงจะเป็นคำตอบให้ประชาชนได้เป็นอย่างดีนะพี่แอนว่าใครคิดอย่างไรนะคะจริงใจแค่ไหนในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติแล้วก็ก่อนที่พี่แอนจะไปเรื่องของการปรับโครงสร้างพรรคค่ะไหนๆเราพูดถึงเรื่องการประชุมที่รัฐสภาขอเอาให้จบนะคะเพราะว่า
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ
มันกลายเป็นว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่มีการประชุมเพื่อพิจารณาการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเป็นวันที่2นะปรากฏว่ามีประเด็นซึ่งกลายเป็นประเด็นที่วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลนะตอนนี้คุณผู้ชม
อืม ค่ะ
มีการแชร์ภาพอันนี้ค่ะพี่แอนเป็นรถหรูที่ติดบัตรท่านสวผู้ทรงเกียรติ
อืม
ไปจอดที่คนพิการในสภานะคะจนต้องมีการยกมือในสภาบอกว่ามีประชาชนเขาร้องเรียนมาแล้วก็ให้ตรวจสอบนะคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนะคะตอนนี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์นะคะหลังมีการแชร์ภาพของรถเบนซ์หรู2คันเนี่ยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมดูสีดำกับสีขาวเนี่ยไม่น่าเบลอป้ายทะเบียนเลยพี่แอน
อ้าว VIP หรือเปล่าคะ
จะได้รู้กันไปสีขาวกับสีดำเนี่ยนะคะจอดอยู่ในช่องคนพิการค่ะ
<laughs> ค่ะ
นะคะโดยระบุข้อความบอกว่าชายที่ติดบัตรสวสภาพร่างกายภายนอกเนี่ยแข็งแรงปกติดีแต่ขับรถเข้ามาจอดในช่องคนพิการที่รัฐสภาจอดเสร็จปิดประตูเดินลงจากรถชิวๆไม่แคร์สื่อนะคะโดยมีชาวเน็ตจำนวนมากเนี่ยโอ้โหแห่แหนกันเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์นี้เป็นจำนวนมากหลายคนยังมีอารมณ์ตกค้างจากบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะในการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้
อืม อืม อืม
ก็เลยผสมผสกันแล้วการกระทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะก็เข้าไปถล่มกันนะคะ
ค่ะ อืม
ขณะที่ในสภาเนี่ยนะช่วงหนึ่งนางมนพรเจริญศรีสสนครพนมพรรคเพื่อไทยก็เลยลุกขึ้นนะแจ้งต่อที่ประชุมบอกว่าท่านประธานคะมีผู้ร้องเรียนกรณีมีสมาชิกรัฐสภาเนี่ยนำรถส่วนตัวไปจอดในที่คนพิการค่ะมันเป็นรถเบนซ์2คันนะคะสีดำแล้วก็สีขาวแล้วเขาก็มีการแจ้งหมายเลขทะเบียนเสร็จสรรพกลางที่ประชุม
อืม
แล้วก็ระบุบอกว่าก่อนที่รถทั้งสองคันเนี่ยจะเข้าไปจอดในที่คนพิการเนี่ยมีการยกป้ายที่เขาระบุเอาไว้ว่าที่จอดสำหรับคนพิการออกด้วย
อืม
ทำไปได้อะ
VIP สุดเลยนะ
คือน่าเกลียดอะ
<chuckles>
อันนี้บอกจริงๆนะเขาบอกมีการยกป้ายแบบ
ยกเองด้วยเปล่าเนี่ย
ใช่เพราะว่าเขาเรียกอะไรรปภ.รัฐสภาเขาไม่อนุญาตอยู่แล้วมันมีป้ายบอกชัดเจนนะพี่แอน
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
ก็เดินลงไปยกป้ายเองนะเขาบอกว่าจึงขอให้ทางรัฐสภาเนี่ยดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้และขอให้เพื่อนสมาชิกได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของรัฐสภาอย่างเคร่งครัดเนี่ยแหละค่ะคือพฤติกรรมของท่านสสผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย
อืม <chuckles> อภิสิทธิ์หรือเปล่าเป็นอภิสิทธิ์ชน
นะ อย่างนี้ไม่ใช่อภิสิทธิ์นะนี่มันที่จอดรถคนพิการนะคุณนะถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนพิการแล้วเป็นถึงสสสวเนี่ย
เออ ค่ะ
คุณต้องมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีจิตใจมีวิจารณญาณที่มันมากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำความเสียสละต้องมาถ้าเรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้จะไปคาดหวังอะไรที่ว่าคุณจะเสียสละทำเพื่อชาติบ้านเมืองได้ขนาดที่จอดรถคนพิการคุณยังแย่งอ่ะ
อืม อืมนี่ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมดูเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าเบนซ์ทั้งสองคันนี้เป็นของใครแต่
แต่ตอนนี้ในสภาเขารู้กันแล้วเขาบอกทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
เขารู้กันแล้วใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าเอ๊ะวิพากษ์วิจารณ์กันแบบเอนเอียงหรือเปล่าฝั่งนี้ไม่ใช่ค่ะคือ
ไม่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะคะถ้าไปจอดรถในที่จอดของผู้พิการแบบนี้ยังไงมันก็ผิดอยู่ดีผิดมารยาททางสังคมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ